ไม่ง่วงกันหรอ
ไม่ง่วงเหรอ ไม่ง่วง น้ำอุ้ย เรียกสาวสาวรอเลย น้ำอิ่มเปล่าน้ำ
ข้างนอกหิวมากเลย
ไปแล้วไปไปแล้ว ไอ้น้ำของต้องสูงอ่ะ
อะไรมาบายบาย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อร่อยไหม
โอ้โห กินขนาดนั้น
กินจนเลอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ทำไมเลอะกระโปรง หิว
หรือเปล่าวะ
มาเข้าห้องน้ำเช็คก่อนเลย
ไม่แต่มันมา ไม่เป็นไรหรอกไม่แต่ไม่แน่อาจจะเป็นไวน์ก็ได้
โอ้มีไวน์
โอ้กินไวน์
ไม่ใช่หรอ
มาเดี๋ยวพี่
ไวน์
โอเคไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
ไปแล้วไป แม่มาแล้ว
เอาเหรอ อ้าว
กำลังจะมาหาน้องดา
นู่นมุมนู้น
อ้าวไหนกินข้าวกัน
มุมนู้น
ไปหาดาถ้าเราไปหาแม่ดีกว่า ข้ามแล้วไปหาดาไปหาดากัน
Oh, is it a celebrity
อุ้ยน้องดามา เรื่องแกเนาะ
อะไรเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ส่งไม้หนึ่งร้อยส่ง
ไม่ดีกว่าเขาไม่ดีก่อน แล้วมากับใครอ่ะแม่เหรอ
รู้เรื่องอะไรหรอ
ถาม
มาด่วน เดิน
จริงเหรอไปฟัง
ห้องน้ำที่ไหนอะ
ไม่ได้
เฮียจะ
อิ่ม
เออไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไป
เดิน
ของนะ
ขึ้นข้างบนทำไมไม่ไปข้างล่าง
พอดีว่าเชอรี่เรียกน้องน้องต้องข้ามกล้องทวนไปรักนะคะ
ไปค่ะเอาเลยค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ
แคม อ๋อชื่อเต็มไหมล่ะ เชอรี่แคมเชอรี่แคมไม่ตายค่ะ มันเล่นเอง
กลางอากาศนี่ก็ทำได้นะเนี่ยตอนเนี้ย
ด่าห้องน้ำ ถ่ายกูทำไมเนี่ย
เป็นแชมเปญดีกว่า
เป็นแชมเปญ แชมเปญดีกว่า
รุ่นแรกที่แบบว่ากินกับน้ำแข็งได้
แต่กินได้กิน ไม่หนูไม่กินแชมเปญ
เอาเปล่า ทำยังไงดีนะ
มีใครอยากกินแชมเปญไหมคะ
ไม่แล้วหนูอยากให้คนอื่นด้วย เอาเลขอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องไปสั่งเหล้าร้านสิ จริง
เดี๋ยวรอมาไทยเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้ ยื่นมาถึงนี่มือไม่ถึงหนึ่งนะ
หนูว่าไม่เข้าใจว่า
เอ็มนี่ยื่นไม่ถึงนี่งง เหนื่อยเหนื่อย ขยับตัวไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปเล่นเกมที่บ้านดีกว่า ชิงแชมเปญ
จริงๆแล้วหนูอยากให้คนอื่นด้วยแต่ว่าลักษณะพี่ฮูกกับการบอกว่าเด่นชัดมากเรื่องนี้
เขายังบวชอยู่
เขาเป็น signature เลยว่าฮูกเท่ากับเหล้าอะไรประมาณนั้นอะฮูกเท่ากับของมึนเมา เนี่ยเอาเปล่า
อันนั้นคือเจ๊เน่งเจ๊เน่งหรือเปล่า
เออให้เจ๊เน่ง แต่เดี๋ยวคิดก่อนว่าให้พี่ฮูกทำอะไรดี
เดี๋ยว ไม่เอาก็ได้ไหม
ก็ไม่ได้ขวดนี้มันก็แพง
ไม่เอาก็ได้ไหมบอกว่าไม่เอาก็ได้ไหม
เราช่วยกินแล้วไว้
ไม่ถึง
อร่อยนะ
ต้องเห็นใจนะแขนสั้นนะ
หอมด้วยอันเนี้ยอร่อย
จริงเหรอ
ทำไงดี
อร่อยจริง
พี่ลูกเต้นปาร์ตี้
ลูกเต้นที่เร็วแข่งกัน
พี่เต้นปาร์ตี้ หรือว่าเต้นแคชเมียร์ ไม่พอ
พี่อันนี้มันกินแล้วมันไม่เมาหรอกมันกินแบบแค่อร่อยอร่อยใช่ไง
ก็เองมันไม่เมา
รถเข็นไหมล่ะ
กินที่บ้านนั่งเปิด
ฉันถ่ายไม่ได้ว่าเป็นแชมเปญ
นางก็แบบ ดูหน้าพี่พุ่งหน่อยพี่ พุ่งดิ
ไอยุ่ง
ไม่เคยรู้สึกว่า
แต่
จะมีคนหล่อในขนาดนี้ น่ารัก เราก็มีของชอบต่างกันเดี๋ยวถามก้อยก่อนดีกว่าก้อยกินไหม
นี้อาจจะอยากกินก็ได้นะ
หลบหลังเสา ไม่เป็นไรหรอก นี่ก้อยไม่ได้
เสาก็มา แต่เราพักไปตรงนู้นได้ไงเอางงเลย
เล่นบิงโกกัน
เฮ้ยเก้าอี้อยู่นู่นใช่ไหมเนี่ย
สวยงาม เลิศเลย จะได้
จะได้เอาแชมเปญนะคะ เอาสิ ถามทำไม ถามทำไมเนี่ย
ตักบาตรจะทำพระเอาพูดเลย เป็นน้ำเหมือนเมา เปิ้ลต้องดูน้อง
ก้อยจะกินอ่ะ
เอาสิก็ให้อีไปสิ
ให้อีตาเศร้าผัดในกล้องเลยอ่ะ
พี่อุ้มสดทีเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
ทำไมพีทำไมต้องยิ้มล่ะดูดิน่ากลัวมากสองคนเนี้ย
ยิ้มหวานเลย
นั่นไงก้อยมาแล้วนะ
หรอ
ช็อกโกแลต
แชมเปญช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
ตกลงเป็นช็อกโกแลตหรือเป็นแชมเปญ
กินกับเชอรี่ กินกับเชอรี่
ถ้าพรุ่งนี้ไปได้ไหม
ไม่ใช่ไหม
ตอนรู้ไง
ให้
ที่วันอะไร
พุธ พุธ โอเค หอยเหยนั่นหมดหมดแล้วเนี่ย
อะไรหอย
จะไปกินหอยไงน่าจะหอย ป่านี้ หาหาเนี่ยตรงนี้
หอยลายอ่ะ
หอยแครงหอยอะไรก็ได้หอยที่มันสดๆนี่กินอิ่มมาแล้วอยากกินอะไรอีก
วันนั้นก็ไป ไม่อยากกินหอยวันนั้นก็ไปเยาวราชแล้วก็มีป้าที่ขายแบบว่าจานละร้อยที่ดังๆอ่ะ
อ่า
ป้าแม่งก็เลือกหอย ไม่ได้กินสักทีก็เลยกลับ
หอย
เอาไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
มันจะไหวไหมวะแบบ
ก็บอกว่าจะเอาแค่แบบคือเราจะชิมไปเรื่อยๆใช่ไหมตามสไตล์ไปกินเยาวราชแม่บอกว่า เอากี่ชาม สองสองไม่ขายขายตามจำนวนคน เอามาถามทำไมวะ
ไม่รู้อะ
โมโหมากเลย
โมโหไปดิโมโห
กะจะไม่ให้กินอย่างอื่นเลยไง คั่วไก่ ก็เลยไม่กินเลยไง
ไม่
สติตอนนี้
ทัช
น้องดามาแล้วน้องดามาแล้ว
เออ
โอ้โห เออ ทำไมกล้องเอียงวะ กล้องเอียงแรง
น้ำบัง
ก็น้ำอย่าบังสิลูก
น้ำบังเหรอ อ่า
น้ำอย่าบังค่ะ
น้ำอย่าบังค่ะน้ำ
น้ำบังว่ะน้ำบังก็มา
อย่าบัง
ว่าน้องดา
เรียกมันมาถ่ายเลยไหมล่ะ
เอาเรียกดิ
แรงมาก
น้องดา
น้ำ
ตีกับออย
ค่ะ
ครับ นี่หน้าเหมือนดาน่าเลยเขาเป็นต่างชาติที่มาอยู่ที่ไหนปะ
ใช่คล้ายกัน น้ำค่ะก่อนแบตจะหมด 12%
แบดแกต้องอยู่เฉย
เครื่องมือ
พากลับไปหมด
ๆเอาไปต้องให้ถึงมือด้วยนะ เออไม่มีส่งต่อให้ด้วยขอโทษค่ะย่อแรงเข้ามา
พี่พศค่ะ น้ำแบต 12% ไม่ได้มีค่ามากนะ
ตรงหนึ่งตรงว่า
ลุงหนิงหนีกลับไปแล้ว
อยากจะอวดวันนี้ว่าที่กิน
ไหนไหน
แล้วมันเสิร์ฟทุกอันอะ แล้วก็
แล้วก็
ห้าใบแม่งวางกินไม่หมดสักอันแล้วทุกคนก็มีคนละห้าใบแล้วก็กินไวน์แล้วก็เมา
มองไหม
เมาไหม นี่คือสภาพไม่น่ารอดแล้ว
นี่คืออะไร
น้ำค่ะ
เออ
ได้ยังลูก 12% พี่เลยเหลือ 11 แล้วค่ะลูก
เป็นผลไม้
เกลียด
ก็มีวูมะพร้าวด้วย
เกลียดตรง
เกลียดไอ้แค่
นี่กินทุกอย่างเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่จะเหลือเหรอ
นี่มีเหลือมันไม่ได้เขาไม่ห่อกลับบ้าน
ไม่มีทาง
หรือว่าหมดแล้วไม่ห่อ
ผู้เล่นไม่เอา
พี่คะ
อ่ะเหลือ 12% นะ
ฟิวชั่นเร็วเหลือจะเหลือ
เออเนี่ยเหลือ 10% แล้วเนี่ย
11 แล้ว ถ้ามันดับนี่คือแบบ
ดับก็คือดับ
ฟิวชั่นคะต่อไปนี้ถ้าจะให้ไอคิดฟิวชั่นต้องไม่ใช่โทรศัพท์แรง
เกลียดกันเดิน
เร็วลูกเร็วเดี๋ยวแบตหมดลูกเร็ว ถ่ายเร็ว
จ้า
วางจานบนลาน
ฟังอะไรวะฟังอะไรเหมือนกัน กินกันสิคะ
นี่ฟิวชั่น
ใครวิพากษ์วิจารณ์กัน
แต่ว่าเป็นโทรศัพท์แป๊บๆเราก็เลยจะไม่อ่านอะไรมาก ไป
บายบาย
บาย
รักนะฟิวชั่นบ๊ายบายจ้ะ
แต่ว่าไม่ควรจะไปแบดใช่ใช่ จริงๆแล้วฟิวชั่นต้องเอาแบดแบดออก
ไม่ใช่ เกินไปแค่นี้มันก็โดนทุกคนเนี่ย อ๋อเราเล่นนะแบดแบดยังไงเราก็รักแบดแบดมาก
เห็นไหมเอ็มรักเขา
อืม
อ่ะเปลี่ยนได้ดี
บ้าเอ้ย วันนี้แต่งตัวป้ามากเลยอ่ะ ป้า
แบดแบดหรือเธอ
แบดแบด อันนี้ไม่ใช่ป้าเว้ยอันนี้เป็นแบบว่าวัยกลางคนกำลังขายประกันเลย แต่วันนี้เรามาแบลด้วยการแบบว่าถักเปีย โชว์แบลแบลน่ารักอ่ะ
ชายน่ารัก แบตหมดค่ะ แบตหมดค่ะ
ไม่ได้ save
หมายถึงว่าโทรศัพท์นะที่แบตยังไม่หมด
คันหัวคันหัวว่ะ
ไหวไหมนะ
ไหนอ่ะ
เจ๊
ไหนอ่ะ
หอยหมดยังอ่ะ
รู้
ไหนอ่ะ
พูดถึงฟิวชั่นอยู่อ๋อมีสาระบ้างใช่ไหมโอ
อะไร
นะ
เคโอเค
ไออีไปแล้ว
ให้อะไรอีเขาเหรอ
แชมเปญแชมเปญเจ๊ถามหน่อยเจ๊แชมเปญเจ๊ทวงแชมเปญ
ขอเอ็มดิ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ขอเอ็มดิ
เอ็มค่ะ
เองก็เอาไปกินเองแป๊ะ
เอ็มกินไงแต่น้ำไม่กินไม่หรอน้ำเป็นเด็กดี
น้องสไลด์ไป
เออ
เอ็มไม่กิน
ได้ไหมนะ
ถามว่าเมาหรือเปล่าเดินเซมา
ใช่ อันนี้กินแล้วก็แบบ
อย่าบอกนะว่าโทรศัพท์เรานะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ตลอดเปรียบเทียบ
กินไปกี่อันเอง
กินของทุกอันเลย
เอ็มหมดแล้วป่ะเนี่ย หมดแก้วใช่ไหม บอกมาแน่
ทำไม
ห้าแก้วนี่หมดเลยใช่ไหม
อะไรจะเอาอะไรล่ะเราล่ะฮะ จะเอาอะไร
ไม่อยากรู้จะได้เตรียมรถเข็น
ไม่ไป
เดี๋ยวเมา
ด้วย
เมาเสียภาพลักษณ์ต้องรถเข็นมา
แล้วรถเข็นมันไม่เสียภาพเราเหรอ
ไม่เป็นไรไม่รู้ว่าป่วย
ไม่ไม่ป่วยป่วยเออ
ดีกว่าเดินเซมาล่ะ เอานั่งนั่งนั่งโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้
โอ้สวยจ้า
โอ้ยเดี๋ยว
งามนั่งเรียบร้อยลูก
นั่งยืน
นั่งได้ไหม
นั่งเรียบร้อยนิดนึงพุงลูกเก็บพุงนิดนึง
น้ำขากระโปรงก่อน โอ้ตายแล้ว
ถูก
แยกไม่ออกนะ
คำคำเอ็มคำ
เดี๋ยว ว่าน้องดิ
มาดูว่า
เรื่องกินใช่ไหม
อาจารย์ ถ่ายคลิปไปที่ปิดเลย
เอ็ม
พูดเสียงไม่ได้
นี่เลยอ่ะ
เอ็มเอ็ม เอ็ม เอ็มเอ็ม
โทรศัพท์แป๊บไหมล่ะ
เอ็มไง
อะไร น่ารั
เอ็มเหรอไม่เชื่อ
กไม่จะถ่ายติดยังไงให้หมด
เอ็มจริง
ไม่จริงหรอก บอกเขาไปไม่จริงหรอกจบเลย
ๆหวา
คู่แล้วอ่ะ เปิดดูจริง
ก่อนสิ
เราอยากถ่ายรูปคู่อ่ะไม่ใช่อะไร เราอยากถ่ายรูปคู่อ่ะ
จะมาชี้หน้า
เราอยากถ่ายรูปคู่ถ้าเราแหกไปมันจะกลางงงไปไหมอ่ะ
ไม่กลางหรอก
ไม่กลางเข้าไปสิ
เอ็ม
ลองเลยลองเลย
ต้องลอง
ใช่ลอง
ต้องลอง ไม่มีเวลา
ไปเลยลูกเอาให้เต็มที่
สวยไว้ก่อน เดี๋ยวขอดูหน้าเลยนะ
น้ำขอคลิปให้เมฆกับนิมนต์
ไป เดี๋ยวแกก็โดนไล่ออก
ใครนะ
เมฆกับนิมนต์
มาเอง
แม่กับนิมนต์
น้ำค่ะ
ดู
อะไรหรอ
โอ้ยหยอกกันนะ
นี่ไง นิมนต์ตอนนี้มีประมาณ2 เมตรแล้วเราจะไม่พูดถึงนิมนต์เพราะว่าพูดไปนิมนต์ก็ไม่ได้รักเรามากขึ้นไปรักคนอื่นมากขึ้นและเพิ่มเงินตัวเองมากขึ้น ให้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าพี่เอ็มดีกว่าว่าจบในที่สองเนี่ยนิมนต์จะมีเพิ่มมาอีกกี่ น่าจะ โอเคสำหรับเม่ เป็นเด็กที่น่ารัก ตลอดเวลา เพราะเม่น่ารัก แต่ว่าเม่ผอมไปแล้วนะ
มันก็เบอร์นะเอ็มขายจะเบอร์เอาน้ำเบอร์
ต้องบอกว่า กำลัง
นี่มันคลิปอะไรเนี่ย
ทำไมมีรูปอยู่ในคลิป
โทรศัพท์ใคร มันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย
ไม่มีอะมุ่งไหนที่อาจจะมีหลายรูปก็ได้ถ้าไม่สำคัญตัวเองอะ
อันนี้เก้าอี้ออกเลย
ไม่
มีใครหนีกลับไปก่อน
คุณแม่ดูอ้อนวอนอ่ะ
นี่อะไรอะคะ
ของพี่เปีย
เอาอะไรอะ เอาขั้ว
โอ้โหตายแล้ว กินอิ่มแล้วก็จะนอนหลับ โอ้
เฮ้ยมันจะทำให้หมดเร็วเหรออย่างนั้น
ใช่เหรอ ไม่เห็นแบดว่ะ
ไม่เห็นจริงๆนะ
น่าสงสาร สงสารแรง เป็นอย่างนี้ ถ่ายคู่ไหมล่ะ
แล้วถ่ายแล้วเช้าไง
เอาถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่ะอ๋อลืมไปว่าไปดู
มันคนละชุดนะพี่
อะไรมาจูบเลย
มันคนละชุด
จ๋า
ไม่รอแชมเปญ
เอาได้แชมเปญว่ะเหลือแต่ของเอมอ่ะ
นางสนม
นางสนม เอมอ่ะแกก็เรียกสิเออ
อะไรนะ
อันนี้เดี๋ยวพูด
อ๋อ ไปนี่คือ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
อะไรเมื่อกี้นี่อะไรสีเหลืองเหลืองด้วย
เอม
ต้องมีอะไรเกี่ยวกับสีเหลืองแน่เลย
ยังไม่ลูกไว้ลูก ไปตื่นมาสิ
ไปสืบสิน้ำรออะไร
เราเป็นหัวหน้าทีมเราไม่สืบมันเสียเปรียบ
ต้องทำสิพี่ เพื่อพวกพี่ต้องทำเร็ว
อุ้ยสีเหลือง
เราต้องนั่งเรานิ่ง
น้ำ เราจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย
หัวหน้าค่ะ
ดูดิดูดิดูมันดิ
ต้องบัฟนะเลยต้องบัฟ
ๆหัวเราะใหญ่
บับแรงบับแรงบับแรง
เดี๋ยวต้อง
น้ำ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 
เราไม่ได้ทำให้เสร็จก่อนเลย
น้ำ
เฮ้ย
เสื้อเสื้อ
อุ้ยน้ำค่ะน้ำ
น้ำขาน้ำขา
น้ำขากระโปรงค่ะน้ำขา
น้ำขา
น้ำ
น้ำลูก
เธอกระโปรงกระโปรง
กระโปรงกระโปรง
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เออเออ
เดี๋ยวกินหอย
เออ
ไม่หนูมัน
นะสวยสินะ
ไม่ซูมเดี๋ยวพี่ไม่ซูมไม่ซูม
ไม่ใช่ตัดเสียงออกเนี่ย
พี่พวกจะไปกินหอยรอน้ำเนี่ยหอยเลย
เอออดกินหอยเลยไม่หมดป่ะเจฟอาจจะไม่หมดก็ได้
ทั้งหอยทั้งไส้หมด
โอ้ยไส้
เสื้อเสื้อนะ
ระวังบนระวังล่างลูก
ระวังทั้งบนและล่างลูก
ไม่เห็น
เอามีหอยทำไมจับนม
น้ำ
มันเป็นเครื่องยืนยันว่าหนูมี
คลิปลงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
คลิปลงไม่ได้คลิปลงไม่ได้คลิปต้องตัดออก
ตัดคลิปออก ว่าเห็น
วันนี้สดด้วย
เดี๋ยว
น้
แล้วปกติอ่ะปกติไม่
โอ้วันนี้พอดีเลยมาพอดี
อะไรมา
หอยสด มีเลือด
มีหอยด้วยเหรอ
วันนี้หอยหมดแล้วนะ
ำวันนี้ อย่าให้พูดเรื่องแบบนี้ด้วยกัน
ทันกินแล้วเนี่ย
เจ๊เราต้องเปลี่ยนร้านไหมล่ะ
พี่เปิ้ลเราควรจะมี
เพราะบางทีเราก็
กินกันอีกกู
ร้านไหน
ใจเย็นนะ
เท่านั้นอันนี้นะ
ส่งไหม
อาบเลยพี่อย่ายอมเราอย่ายอม
เหลืองเอาสักหน่อย
ใช่สีเหลืองต้องอาบสักหน่อยพี่แต่เราก็พอแล้วนะ
ต้องตลอดเวลาเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ